สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Emperor Channel นะครับ ผมบาสณัฐวัฒน์นะครับ ผู้บริหารฝ่ายขายอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะฮะ วันนี้นะครับก็อยากจะมานำเสนอนะครับ รถคันที่ข้างหลังผมนะครับ เป็นรุ่น Nissan Navara NP300 สองจุดห้า E ตัว Black Edition Version สอง นะครับ ซึ่งจะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นะฮะ แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของในส่วนของเบาะนะครับ ที่จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้า ลายสีส้ม แล้วก็เดินด้วยด้ายสีส้มนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้ม ซึ่งดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ กับราคาเพียง ห้าแสน ต้นๆนะครับ รายละเอียดอยู่ในด้านล่างใน detail ของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรีวิวนะครับ รถคันนี้ภายในภายนอกกันนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่เจ้าหน้าตัวรถ Navara NP300 Black Edition Version สอง คันนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ แตกต่างขึ้นมานะครับ ก็คือจะได้กระจังหน้าเป็นสีดำตรงนี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ลายใหม่ก็จะมีคลิปตรงนี้เป็นสีส้ม ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์สีดำนะครับ แปะที่ฝากระโปรงหน้า มีในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็แม็ก เป็นแม็กสิบแปดนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นรถปีสิบเก้ายางก็ผลิตมาจากโรงงานเลยเป็นปีสิบเก้านะครับสติกเกอร์ Black Edition Version สอง ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ เป็นแนวเฉียงๆขึ้นมา พร้อมด้วยคลิปสีส้มที่เป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างก็จะมีสติกเกอร์คลิปสีส้มตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับทีเด็ดของเขาก็คือวิ่งน้อยนะครับ แล้วก็อยู่ใน warranty สามปีด้วยนะครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้น รถเดิมทั้งคันนะครับ เป็นรุ่น สองจุดห้า E นะครับ Black Edition Version สอง มี liner มาให้พร้อม มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ Black Edition นะครับ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจ Immobilizer นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็น push start อยู่แล้วนะครับ เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดที่มือจับตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะครับ เริ่มจากแผงประตูข้างเนี่ยเขาก็จะเดินด้วยด้ายสีส้มตรงนี้ออกมานะครับ ที่เป็นเวอร์ชันสอง ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ กระจกปรับมองข้าง กระจกข้าง พับไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น multifunction พร้อม Cruise Control ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปุ่ม push start จะอยู่ในด้านตรงตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ จะเดินด้วยด้าย ตะเข็บสีส้มดูสปอร์ตมากขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแล้วก็ในส่วนของตัว หนังหุ้มเกียร์ตรงนี้นะฮะ นี่ ในส่วนของเบาะเขานะครับ ที่ผมบอกที่ปรับปรุงมาจากเวอร์ชันหนึ่งก็คือจะได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็ผสมกับผ้าสักหลาดตรงนี้นะฮะ ดูสปอร์ตมากขึ้น เบาะยังดีอยู่นะครับ คันนี้แบบไม่ต่างจากป้ายแดงเลย สภาพดีๆเลย อ่า เราไปดูในส่วนของ cab เปิดได้ด้านหลังนะฮะ รถเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะฮะว่าไมล์เท่าไหร่ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ รถมี warranty จากห้างนะครับ ทางเราเป็นโชว์รูมนิสสันขายทั้งป้ายแดงขายทั้งนิสสัน used car นะครับ มีศูนย์สีศูนย์ service พร้อมครบวงจร สามารถนำรถเข้ามาที่เราที่เดียวจบนะฮะ จบเลยนะครับ จะซ่อมก็ได้ ซ่อมสีก็ได้ มาเช็ค เช็คเครื่อง เช็คระยะ เช็ครอบได้หมดนะครับ ดูสามารถเช็คประวัติดูประวัติรถคันนี้ก่อนท่านตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นระบบแบบ manual หมุนมือนะครับ มีกล้องถอยหลังให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ให้ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย กล้องถอยหลังนะครับ มี power outlet ให้หลายจุดเลย ตรงนี้ก็ไว้เสียบกับกล้องบันทึกภาพด้านหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ไว้ entertainment นะครับ ฟังพงฟังเพลง Airbag มาให้สองจุดนะครับ ที่พวงมาลัยแล้วก็ด้านผู้โดยสาร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ไฟหน้าเขาจะให้มาเป็น day day daylight มาด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับขับกลางคืนสบายใจหายห่วงปลอดภัยแน่นอนครับ ไฟสว่างมาก อ่า เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเงียบนะครับ สตาร์ททีเดียวติด รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ คานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมนะฮะ แก้มขวาเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ ผมไล่ให้ดูเลย ซอกในนะครับน็อตยึดฝากระโปรง สติ๊กเกอร์มอกจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกอย่าง เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ มาดูคานด้านซ้ายบ้างครับ ไม่เคยแกะนะครับ เหลี่ยมไม่ถลอก แก้มซ้ายนะฮะ ไม่ขยับ ซอกในนะฮะ น็อตยึดนะครับ ดูสิครับว่ามันเดิมแค่ไหนฮะ กับราคาเพียงห้าแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ ลูกค้าประวัติดีนะครับ สามารถจัดได้เต็มเลย ใช้เงินออกรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้น ด้านท้ายบ้างครับ เดิมๆนะครับไม่มีสีโป๊นะครับ สีแดงสวยมากนะครับคันนี้สีแดงสดเลย แล้วก็ตัดกับสติกเกอร์สีดำดูสปอร์ตจริงๆนะฮะ พิกัดโชว์รูม Nissan Intelligent Choice ของเรานะครับ Nissan Intelligent Choice Emperor ของเรานะครับอยู่ที่ริมถนนกาญจนาภิเษก ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถคันนี้หรือว่าเรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะฮะ โชว์รูมของเราเปิดทุกวันเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เนี่ยฮะ โทรมาสอบถามได้นะครับถ้านอกเวลางานโทรเข้ามาเบอร์ส่วนตัวของผมได้เลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เก้า แปด สี่ เก้า เก้า ครับ ชื่อบาสนะครับเป็นผู้บริหารฝ่ายขายอยู่ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวดูแลให้ท่านเป็นพิเศษเลย โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับรถเรามีให้ท่านเลือกเยอะนะครับ แต่คันนี้คือก็ได้สดได้สวยจริงๆนะครับ จึงอยากนำมา present นะฮะ ใครมาเห็นเนี่ยต้องตกหลุมรักเลยผมบอกเลย โอเคนะครับ ครับก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งใน channel ให้บาสนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบาสและก็ทีมงานฝ่ายขายนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาด ด้วยนะครับเวลามีรถเข้ามาใหม่ของเรานะครับเผื่อจะมีรถสักคันหนึ่งนะครับที่ ถูกใจโดนใจท่านผู้ชมนะครับแต่อย่างอย่างว่านะครับถ้าใครกำลังสนใจคันนี้อยู่นะครับขอให้มาดูก่อนเลยครับแล้วเรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยพิเศษกันนะฮะ พร้อมของแถมมากมายส่วนลดของแถม เรื่องการบริการหลังการขายครับทางเรามีให้พร้อมนะครับทางเราเป็นศูนย์บริการนะครับ เป็นโชว์รูมนิสสันนะครับเป็น dealer นะครับนิสสันเอ็มเพอเรอร์นะครับ ขายป้ายแดงด้วยถ้าในในโซนของมือสองเราจะใช้ชื่อว่า Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ ชื่อนี้การันตีได้ครับรถคันนี้ออกไปนะครับ สามารถออกใบ Certificate ให้นะครับรับรองสภาพเครื่องยนต์ตัวถัง นะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือโอนไม่ได้แน่นอนนะครับทางเรารับประกันนะครับถ้าออกไปแล้วพบว่าไม่เป็นอย่างที่เราพูดนะครับเรายินดีนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินที่ท่านซื้อไปนะครับ แล้วก็พร้อมค่าทำขวัญค่าตกใจค่าเสียเวลาให้ท่านด้วยนะฮะเราเราทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทุกอย่างเป็นเอกสารชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะโอเคครับเราพบกันใหม่ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ